ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่เข้าวัดเข้าวายอยู่บ่อยๆ รู้วิธีการกรวดน้ำที่ถูกให้ได้รับบุญมากสิ่งที่ปฏิบัติกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานในเรื่องของการไหว้พระการสวดมนต์เข้าวัดเข้าวาสิ่งเหล่านี้เป็นการทำบุญที่เราทำกันอยู่บ่อยๆเพื่อที่จะทําให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสงบสุขขึ้นเป็นการสะสมบุญสะสมความดีที่เราได้ทำ การตื่นนอนให้เช้าขึ้นใส่บาตรในเวลาเช้าในหลายครั้งที่ได้ใส่บาตรเสร็จก็มักจะลืมมีการกรวดน้ำการกรวดน้ำนี้มือขวาจับอยู่ที่ภาชนะมือซ้ายช่วยประคองรินน้ำสะอาดใส่ลงไปในภาชนะที่รองรับแล้วนำไปเทที่โคนต้นไม้ใหญ่ซึ่งวิธีการนี้เรียกว่าการกรวดน้ำการแผ่บุญกุศลที่เราได้ทำนั้น ส่งไปให้ผู้อื่นที่เราได้ตั้งใจจะทำบุญในครั้งนี้ส่งผลบุญไปให้ถึงคนโบราณได้มีความเชื่อกันว่าการที่ทำบุญเสร็จและกรวดน้ำตามนั้นจะเป็นการแผ่บุญกุศลที่เราได้ทำในครั้งนี้ให้กับผู้อื่นที่เราตั้งใจทำบุญไปให้ให้เขาเหล่านั้นได้รับผลบุญที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติมิตรพี่น้อง ที่ดีจากไปเมื่อเราตั้งใจทำบุญไปให้ส่งผลบุญไปให้เขาได้รับบุญการกรวดน้ำนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับผลบุญจากการที่เราได้ทำในการกรวดน้ำนั้นหากต้องการที่จะให้ผลบุญส่งไปถึงจิตวิญญาณที่เราตั้งใจจะทำไปให้ได้รับอนิสงผลบุญสูงตัวเราเองจะต้องมีวิธีการกรวดน้ำอย่างถูกต้อง และถูกวิธีซึ่งลหลายหคนจะยังคงทำผิดวิธีกันอยู่เราได้นำวิธีการกรวดน้ำแบบที่ถูกต้องมาฝากกันว่าจะต้องทำอย่างไรการกรวดน้ำนั้นนอกจากจะเป็นการสร้างบุญให้กับตนเองยังเป็นการแบ่งบุญให้กับเทวดาทั้งหลายประจำตนเพื่อที่จะได้รับผลบุญในครั้งนี้การกรวดน้ำที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้รับอนิสงส์สูงสุดการกรวดน้ําให้กับเหล่าเทวดาทั้งหลายหากเราทําจะเป็นการดีต่อตัวเราโดยการกรวดน้ํานั้นจะทําหลังจากที่เราตักบาตรทาบุญหรือเรียกว่าการถวายสังฆทานซึ่งจะเป็นตัวเปิดทางช่วยให้ชีวิตของเรานั้นมีความราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆบทสวดกรวดน้ํา ตั้งนโมสามจบแล้วกล่าวตามนี้นะโมพุทธายะลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์โปรดเสด็จมาเป็นประธานอีทังสัพพะเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนวุน่นนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ทั้งปวงที่รักษาตัวข้าพเจ้าขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขจากนั้นให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดินลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณีพระแม่คงคาโปรดมารับเป็นทิพยานขออนิสงผลบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าชื่อ สกุลได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวงข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์เรื่องที่ทำให้ทุกข์ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดพบใดก็ตามทั้งระลึกได้ก็ดีและระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในพบภูมิใดขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพระเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเทินโดยมาให้ถึงจุดหมายอย่าแวะอย่าเวียนที่ใดให้กุศลถึงทั่วทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกพบทุกภูมิขออนิสงค์ผลบุญดังกล่าวนี้ได้โปรด กลายเป็นพ่อกระซั์ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทินหลังจากการทำบุญใส่บาตรการถวายสังฆทานการทำบุญต่งตางๆอย่าลืมที่จะกรวดน้ำในทุกๆครั้งเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ส่งผลบุญไปให้บุคคลที่เราตั้งใจทำบุญให้เขาได้รับผลบุญในครั้งนี้ เราสามารถทำบุญให้กับตัวเราเองเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมถึงเหล่าเทวดาประจำตัวที่เราตั้งใจจะทำไปให้ให้ได้รับผลบุญในครั้งนี้ทำให้ตัวเรานั้นได้รับผลบุญที่ดีกับตัวเราด้วยต่อไปเป็นบทกรวดน้ำให้คู่กรรมคู่เวรข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการทำบุญ การเจริญภาวนานี้ให้แก่คู่กรรมคู่เวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเธินเมื่อได้รู้จักบทกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเราไปให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วตลอดจนคู่กรรมคู่เวรของเราแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเราด้วยเพราะนอกจากการให้แล้ว การแสดงความเมตตาต่อเหล่าสรพสัตย์ยังช่วยเสริมสร้างสเสน่ห์ให้กับเราให้เป็นที่รักของทั้งมนุษย์และทั้งเทวดาอีกด้วยทีนี้เรามาไขาข้อสงสัยกันที่ว่าการกรวดน้ำทำไมต้องใช้น้ำเหตุที่ต้องใช้น้ำในการอุทิศส่วนกุศลน,นั้นครูบาอาจารย์รุ่นหลังอธิบายว่าน้ำคือสัญลักษณ์ของการรวมจิต ให้เกิดสมาธิแสดงถึงความตั้งใจที่จะอุทิศส,ส่วนกุศลให้ผู้อื่นและสรรพสัตว์นั่นเองการกรวดน้ำอย่างถูกวิธีนั้นควรใช้น้ำสะอาดกรวดลงในภาชนะอันสมควรโดยไม่ต้องใช้มือรองแต่ให้ใช้น้ำเป็นเครื่องรวมใจให้เป็นสมาธิในการอุทิศบุญเท่านั้น ส่วนผู้ที่ไม่ได้ลงมือกรวดน้ำด้วยตัวเองก็สามารถส่งใจไปร่วมกรวดน้ำได้ด้วยการรวมจิตให้เป็นสมาธิและอุทิศส่วนกุศลด้วยความตั้งใจโดยไม่ต้องกังวลกับการแตะมือเพื่อให้ผลบุญส่งถึงกันอย่างที่ชาวพุทธยุคนี้นิยมปฏิบัติกันแต่อย่างใดเมื่อกรวดน้ำแล้วก็ให้นำน้ำนั้นไปเทลงบนพื้นดินกลางแจ้ง เพื่อให้แม่พระธรณีได้รับรู้และเป็นพยานในการอุทิศส่วนกุศลในครั้งนั้นๆหรือจะเทลงคนต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เทพพยาดาได้ร่วมรับรู้สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณะที่นี้หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัชชาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ